บทที่ส4บ่ทสวดมหาสมัยสูตรเอวัเมสุตังเอกรังสัมมายังพระประวาติสเกสุิหะติกปิละวัตุสมมงมหาวเนมหาตาพิกุสังเทนะสัตถิงปัญจมาเตหิตพิกุสเตหิสัพเทเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหติพระขวันตังทัสสนายะภิกุสังคันจะ อาทโขจะตุนังสุทธาวาสกายการาังเทวานาังเอตทะท้โหสีอยังโขภคะวาสเกสุวิหรติกปิละวัตถุสมิมมหาวันีมหาตาภิกขุสังเคนะสัททิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเปหิวอรหันเตหิทัสสะหิจะโลกะทาตูหิเทวตายเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภคะวันตังทัสสนาภิกขุสังคันจะยานูณะมยัมปิเยนะภคะวาเตนุปสสัง,ง,ง,งกะเ,เมย ยามะอุปสังคามิตตวาพคขวะโตสันติเกปัดเจกะคาถาภาเสวยามาติอัสโคตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาปุริโ,โสสมัมมาชิตังวาพาหังภาษารรยะภาษา,าริตตังวาพาหังสัมมิเชียยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุสทเสทเวสุอันตะตระหิตาพควะโตปุระโตปาตุระหังสุอัสโคตาเทวตาภัคว,วันตังอภิวาเทตาวา เอกามันตังอัังสู่เอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาพัคขวะโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิมหาสัมโยปวะนัสมิงเทวกายาสัมมาคตาอาคตาหมห์อิมังธรรมะสัมยังทักขิตาเยวะอัปปาราชิตสังคันติอัโคอัปปาราเทวตาพัคขวะโตสันติเกอีมังคาถัง อาภาสิตันตระพิฆโโสะมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาระทีวะเนตานิฆะเหตวาอินทิยานิรขันติปันทิตาติอัโอปปะโขอปาราเทวตาพระควาโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเชตวาคีลังเชตวาบาลีคังอินทะขีลังโอหะจะมะ เมชาเตจารันติสุทาวิมลาจักุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอ,อป,ปราเทวตาภะควะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรารนังคาตาเสนเตคมิสสันติอป,ปายขุมิงปะหายะมนุสสังเทหังเทวกายังประริปุเรสสันติติ อาทาโคอป,ปาราเทวตาพควาโตสังเิเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรารนังคตาเสนเตคมิสันติอป,ปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเท,งทวกายังปริโพเรสสันติติอานาโคพัควาพิกพูอามันเตสิเยปูเยนะพิกเวทสัสสุโลกาธาตูสุเทวตาสนิปติตาหุนติตถาถังคัตตามระสนาพิกุสสงคัญจะ เยปิเตพิกะเวอาหเหสุงอตีตมะทานังอรหันตุสมมาสัมพุทธาเตสปิภะคัวันตานังเอตาปารมาเยวะเทวตาสนิปติตาอาหเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตตระหิเยปิเตพิกะเวพวิสันติอนาคตมะทานังอรหันตุสมมาสมพุทธาเตสปิภะกะวันตานังเอตาปารมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยะ หาปิไมหังเอตะระหิอสิกิสามิพิกะเวเทวกายนานังนามานิสกิตติสามิพิกะเวเทวกายนานังนามานิเทศิสามิพิกะเวเทวกายนานังนามานิตังสุนาถาสาธุกัรมนานสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโหเตพิกุปภะวะโตปจโสสงภะวะเอตถาโวจะสีโลกะมนุกะสามิยัตถ ภุมมาตทาสิตายสิตาคิริคภา,ารังปะหิตตตาสมาหิตาปุถูสิหาวัสัลีนาโลมหังสาธิสามพุโนโอทาตามะนะสาสุทธาวิปัสัน,นะมะนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวัเนกปิลาวัทเวตโตอมตยิสัทธา สาวกเกศาสนีรเตเทวะกายะอภิกันตาเตวิชานาถะพิขโทโวเตจัตตาปะมะการงสุตวาพุทธศาสาสนางเตสัมปาตุระหุยานางอามนุสานาถศสนางอเปเกสตามัทคุงสหสังอธัสตาริงสตังเอเกสหสานางอามนุสานามัทสูงอเปเกนาน,นตามัทธกุงทิสาสาัพพาพุทธาอาหงกังจะสัพพงยางภิญญาญาวะวะคิดตวานาจะจคุมมาตโตอมตดยิสัทธา สาวกเกสาสในระเบียบวิทยอภิกันตาเตวิชานาภิกษุโยโวหังกิตายิสามิขิราหิอนุปคัโสสัตตะสหัสสาวยาขาภุมมากัปิรวัตวาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนมุธามนาอภิกรรมองค์พิภูนางสมิติงวันางชะสหัสสาเหมะาวตายะขาอนัตตาวานิโน อิธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสสิโนมทัมมานาพิกามุงพิคูนางสมิติงวนางสาตาคิดราติสหัสายคานันตตะวันฮิโนอิธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสสิโนมทัมมานาพิกามุงพิคูนางสมิติงวนางอิเจเตโสระสะสหัสายคานันตตะวันฮิโนอิธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสสิโนมทัมมานาพิกามุงพิคูนางสมิติงวนางเวสานิตาปัญจสตายะคานันตตะวันฮิโนอิธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสสิโนมทัมมานาพิกามุงพิคูนางสมิติงวนาาางกุมิิโโรรชว ปุรัสสานิเวสนางพินโยนังสตตะสหัสสังยขานางปะยิรุปาสติคุมพิโรราชาคาหิโกสโปสปาคะสนีติงวนางปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโธปัสสาสติการทัพานางอธิปติมหาราชายาสัยสัสิโสปตาปิตาสะภาโวอินทานามาม,มหาภลาอิพิมันโตชุติงมันโตวนาวันโตยัสัสิโนโมนทพม,มานอาปิการโมพี่ขุนางสนิติงวนงันางทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตับปัสาสติ กุมพันธนังอธิปติมหาราชาเยสัสิโสปตาปิตสาสภาวอินทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตเยสัสิโนโมธมามานาปิกาภงพิปูนางสม,มิติงวนัง ปัิมันจัตทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชาเยสัสิโซปุตตาปิรสัพเทวโออินทนามาหะพะลาอิทิมันโตชติมันโตนาวันโตยสัสิโนมุทัพมนาอภิการมุงพิคูนางสมิติงวนางอุตรันจัตทิสังราชาโกเอโรตปัสสาสติยขานาอธิปติมหาราชาเยสัสิโซปุตตาปิรสัพเทวโออินทนามาหะพระลาอิทิมันโตชติมันโตนาวันโตยสัสิโนโมุทัพมนาอภิการมุงพิคูนางสมิติงวนางปริมัททิสังธัตตารัตโถ ทักคินนาวิรุณฮะโกปชิเมนาวิรูปะโคกุเวโรอุตรังทิสังจะตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันละมานาอัถังสุวเนกปิลวัตเทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจนิกาสถามายาภุเตนทุเวเตนทุวิภูสวิภูโตสหจันทโนกามเศธโธจะกินนุคันทุนิขันทุจัปนาโทโอปมญโยจะเทวะสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทัพโนโรราชาชโนสโภ อาคูปันจัสิขโหเจวะติมพารุสุรยิยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทะมานาอภิกามงพิภูนางสมิติงวนางัถาคูนาพัสสานาคา เวสาลาสหตชกากรพัลสัตตราอาคูปยาคาสหา,าติพิยามุณนาทตระถาจะอาคูนาคายศสิโนเอราวันโนมหานาคโคโสปาคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสาหะาสาหารันติทิพาริชาป,ปะคิวิสุทธจักขูเวหายสาสเตวณมัชปัตตาจิตตราสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตานาคาราชานะมา ส,สุปันนะโตเขมะมะกาสิพุโทโธสันนะหาหิวาจาหิอุปะวะหายันตานาคาสุปันนาะสารณะมะกังสุพุธทธังชิตาวาชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตาโรวาสวเสเ,เตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานาเวขสาเวปสิติสุจิติจัปหาราโทนะมจีสหะ สัตตังจ่าภริพุต,ตานังสเัพเเวโรจนามก,กาสันในหิตวาพระลิงเสนาทราหุพัทะมุปาครับมงสัมยโยธานิพันธันเตพิขูนางสัมนิติงวัวนางอาโปสเทวาปัทวีสเตโชวายโยตถาขับมงวาุณาวาุณาเทวาโสโมโจายาสัสสาสหเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายัสสินโนทศัศเตทัศธากยาสเปนอน,น,นัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสินโนหมดฮะ มานาพิการมงพ่หูนางสมิติงว่านางเวณูจเทวาสหะรีจะอัพมาจะทุเวยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทะมาคูภุรัิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตานักขานิภูราคขิตา,าอาคูมันทะวะราหังกาวัสุนางวาสวงเศธโธสโกปะคะ ปุรินท,ทตัตโตทัศเตตทัสสศธากายาสเพนะนันตตวานิโน,โนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยะส,สิโนโม,โมทัพมานาติกาปโมทิคูนังสมิตติโมนังอัาอถาคูสาปูเทวาสลัามคคิสิขาริวะอาริถากาจโรชาจะอุมมาปุภานิพาสิโนวารุณาสหธรรม,มาจะอจุตตาจะอเนชากาสุเรยะาุจิราอาคู อาคูวาสะวะเนสิโนทัศเศทัศสถานกายสเพนานตโตเน,นโนอิทิมันโตชติมันโตนะวันโตยะสิโนโมทัมานาธิการมังพิขูนังสนิติงวัวนางสมานามมหาสมานาม,นามนุษามนุษ,นษ,นษสุดต,ต่ม่ขินทาปทุสิกาอาคูอาค,คูมโนปทูสิกาอถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิ ตะวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายะสัสิโนเัศเตเท,ทัศสากยายะสเพนะตะวนันนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตนาวันโตยะสัสิโนโมูทะมานาพิกาวงพิขุนางสมิติงวะนางสุก,กาการมมหาอรุณาอาคูเวคันนสา,าสหโอทาจากาักันยหาปามุคาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหาระคชามิสกาจะยะสัสิโนทนานยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทศเสตถสทากยาสเพนนานตตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยัสสสิโนมทะมานาพิกาโมผิผูนางสมิติงวนางเขมิยาตุสิตายามากันทกาจยัสสสิโนสัมพิตกาลามเสตถาโชตินามาจะอาสวานิมานารติโนอากูอัถาคูปะรานิมิตาทศเสตัสทากยาสเพนนานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยัสสสิโนมทะมานาพิกาโมผิผูนางสมิติงวนาง สเพเตเตเทวานินกายาสเพนานัตะวันิโนานามันไวเยนะอคคนรฉงเยจันเยสทิสาสหาปาวุฒชาติมีขีลังโอคาติน,นะมานาสวังทัาเขโมคาตารังนาคังจันทางวะอสิตาติดตังสุพรามาประมัตโตจะอุตาอิทิมโตสหสนางกุมารโรติโสจะโสปาคะสนิติงหัวนางสหัสพรมมะโลกานางมหาพรามมาพิติถติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสสะมา,ายโยยัสสุโส ทเทเสถาอิสราอาโคปเจ,จกจัวสวติโนเตสันจัมมัชโตอาคาหาริโตปริวา,าริโตเตจสเพออภิกันเตสินเทเทเวสพรมมเกมารเสนตอาภิกามิปสากันนหัสสะมันทียังเอธะคันนะหัถาพันทะถะราเคนะพันธมตุโวสัมันตาปริวาเรถะมาโวมุจจิถะโกจินางอิติตถามหาเสโนกันนะ หเสนาอาเฟสยิปามินาตะละมาหจะจจสรามกัตวานะเพร,าวาระวังยัถาปาวุสโกเมโคฐานเยนโตสวิชโกตทาโสปันจุทาวติสังกุโทอสยัง วเสตันจะสัพังอภินยายาะวะว,ะวะคิตตวนานะจากภูมาตโตอมันดยิสัทธาสาวเกสสเมรเตมาาเสนาอภิกันตาเตวิชานาทะพิกะโวเตจะอาตบ,บะมะกะรุงสุตวาพุทธะาสะาส,าสานาวีตะราเคหิปกาวงเนสังลงมามปีอินชยุงสเพวิชิตสังฆามาภยาตีตายัสัสิโนโมทันติสหปูเตหิสาวกาเเตชะเนสุตาติ สิริทิตมะติเตโชชยสิทธิมหิธิมหาคุณาปาริมิตตปุญญาธิการาสสะพ,พันตรายะนิวารณะสัมัทสะพควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะทาวัติงสัมหาปุริสารัคานานุภาเวนะอะศีตยานุพยัญชานะนุภาณะอัุตตรัสะตามังคะลานุภาเวนะ ฉับพันังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปารมัตถปารมิตานุภาเวนะสีระสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอินทานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเยยยะธรรมา นุภาเวนะจะตุราสีติสังหาสธรรมะขันธานุภาเวะนะนวโลกุตตะระธรรม,มานุภาเวนะอัฏฐงนิกรรมคานุภาเวนะอัฏฐาสมาปฏิยานุภาเวนะชาละวิญญาณุภาเวนะจะตุสัจยาณา,านุภาเวนะ ทัสสะภะระยาน,านุภาเวนะสัมพันยุตตะยาน,านุภาเวะเนะเมตากาัรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสภพปาริตานุภาเวนะรัตนตยะสารนานุภาเวนะตุยหังสภะโรคะโสกปุปตทะวัตุขะโทมณสุปายาสาวินัสสันตุสพะอันตรายาปิวินัสสันตุสภะสังกปาตุยหังสมิชันตุ พีคายุตตาตุหังโหตุสัตะตะวัตสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปะปับพระตวนะภูมิคังคามะหะสมุทธาอารักกาเทวตาสัพพะตุมีอนุร,นนรักขันตุภะวันตุสัพพะมังขลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาสุเทภะวันตุเตพะวันตุสัพพะมังขลังรักขันตุสัพพ เทวตาสภัทมนุภาเวนะสัทธาโสเทพวันตุเตพวันตุสภมามังลักขันตุสภเทวตาสภสงคานุภาเวนะสัทธาโสเทพวันตุเตบทพวันตุสัพอวยพรสภมงคลบทนักขันตยักษ์โสไร่นักสัตยาและพูดผีนักขัดตยักษ์ขปูตานางปาปักขะหะนิวารณาปาริตสานุภาเวนะหันตวเตสังอุปัทเเวนักขัดตยักษ์ขปูตานางปปักขะหะนิวารณาปาริตสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัฏฐเวนะขัตยะขะปูตานางปะปะคะหะนิวารัตนา,าริษตสารุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวบทที่16บพัดเทศบทที่16บพัดเทศรัตตคาถาอาตีตังนานะวาคะเมยะนับปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึง สิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตามปะหินันตังอัปปัตตันจะอะนาคตางังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัฐะตัดฐา,ดาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตงัง วิธามะนุพะรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่ขอนแคนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆใหุ้ปร่งเถิดอัจเชวะกิจจะมาตับงโกชัญญามะระนางสุเวเพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังคาระเตนะมหาเสเนนะ มัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอะโขรัตตมัตันหิตังตังเวพภเทกะระโตติสันโตอาจิขเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียดขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งจเจริญด้วยประการชนนี้แล อาพินนะหะปัจเจวกขณะปาทะบทที่ 17. ชราธรรมโมมะหิธรรมม์ม่หิฉรังอนัตีโตตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมะหิพยาธิธรรมม์มหิพยาธิอนัตีโตตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณธรรมโมมะหิมรณธรรมม์มหิมรณางอนาตีโตตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สพเพหิเนปเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดพ้าจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมมัสโกโมะหิกรรมมะหิกรรม,มะทายาโท ยาธากรรมวโยนิกรรมพันทุกกร,รมมปฏิสารโนนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอันัยยังกรรมมังกริสามิกาลยานางวาปาปกังวาตสะทายาโททาภวิสามิเราจะทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมหหอภินหางก่อนจเวกิตภังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเธอ